เฒ่า เฒ่า มาเด้อกินข้าว
เออ ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
มา มา มาเฒ่า สวยแล้ว โอ้ย ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืน จืดกะจืด มา มา มา
ได้หยังสู่ข้อยกินละเฒ่ามื้อนี้
แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ส้ม มา มาเฒ่า แซ่บๆ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งสด ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ฮ้อน ฮ้อน ลวกปาก
แนวกินก็มีแต่แกงเห็ดเผาะนี่บ่เฒ่า แนวอื่นก็บ่มีบ่
ก็มีแต่แกงเห็ดเผาะนี่แหล้วเฒ่า แนวว่าพุ้น หรือเจ้าสิไปไต่อึ่งมาต้ม ซั่นก็ไปไต่อึ่งมาต้ม ฮ้องโคบๆ อยู่พุ้น ได้ยินบ่เสียง อุ้ย ฝนตกแฮงคักพุ้นมื้อคืน น้ำโหงเต็มท่งเต็มท่าอยู่ จั่งแม่นสิกบออกคักเด้อเฒ่าเด้อ มื้อแลงเนาะ
ออกคักอยู่แล้ว ฝนคักปานนี้
แซ่บบ่เฒ่า
มันก็ส่ำนี่แล้วเนาะ ของบ่มีเลียดมีหยางเนาะ มันก็แซ่บส่ำนี่ล่ะ โอ้ ฝนตกแฮง กบน้อยคือสิหลายเนาะ น้ำเต็มท่งเต็มท่าเด้อเฒ่า ฝนก็ตกดีเนาะ
ตกอยู่เบิดคืนเนาะ มื้อคืนนี่ว่าแม่นสิบ่เซาจักเทื่อโลด
นี่ดอก มื้อแลงนี่ ชาร์จไฟไว้ถ่านี่เด้อ กบคือสิหลายนะ ไว้เจ้าป่นกินกับเสริมหน่อไม้คือสิแซ่บ
โอ้ย อย่าสิเว้าหลายเถาะเฒ่า ข้อยเห็นฝนตกยามใดเจ้าก็บ่ไปจักเทื่อ มื้อใดก็ว่าตั้งแต่สิไปไต่ สิไปไต่ ฝนตกยามใดข้อยก็บ่เห็นเจ้าไปไต่จักเทื่อ ตั้งแต่โตอยู่เฮือนก็บ่ไต่จักเทื่อ จั่งใดจั่งสิคิดว่าสิไปไต่อยู่กบอยู่ทุ่งเนาะ เงือดหลาย